สวัสดีครับสำหรับคาดการณ์ตลาดหุ้นไทยนะครับประจำวันจันทร์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้เราก็คาดว่าตลาดหุ้นไทยมีโอกาสที่จะแกว่งตัวลงต่อนะครับก็จะเป็นการแกว่งตัวออกด้านข้างอิงทางลงนะครับประเมินแนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย และบริเวณ หนึ่งพันหกสิบ นะครับสำหรับแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับเรามีมุมมองเชิงลบนะครับหลังจากที่เมื่อเช้านี้ธนาคารกลางสหรัฐมีการจัดประชุมฉุกเฉินนะครับไปช่วงของเมื่อวานแล้วก็ก่อนจะมีมติออกมาในช่วงเช้านี้คือปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงฉุกเฉิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากระดับ หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสองห้า ลงเหลือ ศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสองห้า นะครับพร้อมกับอัดฉีดสภาพคล่องผ่านมาตรการ คิว อี อีก เจ็ดแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ฉุกเฉินสำหรับธนาคารพาณิชย์ลง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขยายอายุเงินกู้เป็นเวลา เก้าสิบ วันนะครับรวมทั้งมีการปรับลดอัตราการกันสำรองของธนาคารสู่ระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับสะท้อนภาพของความกังวลต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มากกว่าที่ตลาดคาดไว้ก่อนหน้านะครับอีกทั้งเราก็ มันมีมุมมองว่าความสามารถในการปรับใช้เครื่องมือต่างๆของเฟดต่อจากนี้ไปจะเป็นไปได้อย่างจำกัดนะครับ ทำให้คาดว่าตลาดเองก็ยังอยู่นะครับยังคงอยู่ในภาวะของการปิดรับความเสี่ยงหรือ risk off ได้ต่อนะครับ ขณะที่เราก็มีมุมมองเชิงบวกต่อการปรับเกณฑ์การขาย short นะครับหรือว่า short sell ที่ของตลาดปรับมาว่าได้เฉพาะราคาที่สูงกว่าราคาซื้อขายล่าสุดนะครับหรือว่าคือโยนซ้ายไม่ได้นะครับถ้าถ้า short sell ต้องตั้ง offer ไว้ทางขวาอย่างเดียวนะครับ เราก็มองว่าปัจจัยตรงนี้เองก็เป็นปัจจัยที่ที่เรารออยู่แล้วก็เป็นปัจจัยที่ออกมาก็จะช่วยลดแรง ขายจากภาวะ panic ของตลาดได้ในระยะนี้นะครับสำหรับประเด็นตัวของกลต.นะครับมีการส่งสัญญาณมาว่าเตรียมทำหนังสือถึงสภาวิชาชีพบัญชีขอเลื่อนมาตรฐานบัญชีตัวของ ไอ เอฟ อาร์ เอส เก้า แล้วก็ ที เอฟ อาร์ ไอ ซี ยี่สิบสาม นะครับออกไป สอง ปีจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดก็คาดว่าจะเป็นปัจจัยที่ช่วยจำกัด downside ของตลาดได้ในระยะนี้นะครับอย่างไรก็ตามเราก็มีความกังวลนะครับแล้วก็แนะนำให้ติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยอย่างใกล้ชิดนะครับหลังจากเห็นภาพ ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นในลักษณะของอัตราเร่งนะครับกดดันภาพของเศรษฐกิจไทยมีโอกาสที่ซบเซาได้ต่อเนื่องแล้วก็ยังเป็นปัจจัยกดดันตลาดหุ้นไทยได้ต่อนะครับทีมการลงทุนเราก็ยังแนะนำให้หลีกเลี่ยงการลงทุนนะครับในระยะนี้นะครับต้องเข้าสู่โหมด Wait and See เพื่อถือเงินสดอยู่นะครับสำหรับภาพทางเทคนิคของ เอส ห้าสิบ เอช สองสิบ นะครับ ภาพรายวันเองราคาก็มีการปรับตัวลงมานะครับทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับทดสอบแนวรับบริเวณ Fibonacci Expansion ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แถวๆบริเวณ หกร้อยสี่สิบ กว่านะครับเราก็สามารถดีดตัวกลับขึ้นได้นะครับในขณะที่เครื่องมือทางเทคนิคตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังคงให้สัญญาณขายอยู่ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ เริ่มเห็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นจากภาวะ Extreme Oversold แล้วนะครับทำให้คาดว่าราคามีโอกาสที่จะแกว่งตัวด้านข้างอิงทางลงได้ต่อนะครับแนวรับอยู่ที่บริเวณ เจ็ดร้อยยี่สิบ และบริเวณ หกร้อยเจ็ดสิบ นะครับสำหรับแนวต้านอยู่ที่บริเวณ เจ็ดร้อยห้าสิบ และบริเวณ เจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับกลยุทธ์นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับสถานะ short ต้นทุน แปดร้อยห้าสิบจุดสาม ที่เราแนะนำไปเนี่ยคาดว่าจะปิดสถานะลด ทำกำไรลดความเสี่ยงนะครับหลังจากที่ราคาดีดตัวขึ้นไปเหนือจุด trailing stop ที่เราให้ไว้แล้วตรง เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับวันนี้แนะนำ wait and see เพื่อรอดูสัญญาณอีกครั้งนะครับสำหรับตัวของ ภาพทางเทคนิคนะครับของ Gold Spot รายวันนะครับราคาเองก็มีการปรับตัวลงทดสอบแนวรับนะครับบริเวณเส้นแนวโน้มขาขึ้นในภาพระยะกลางระยะยาวนะครับแล้วก็สามารถดีดตัวกลับขึ้นได้ ในขณะที่เครื่องมือทางเทคนิคตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยยังคงให้สัญญาณขายอยู่ อย่างไรก็ตามตัว อาร์ เอส ไอ นะครับแล้วก็ Modify Flow เริ่มที่จะเห็นภาพของการชะลอกำลังลงนะครับหลังจากเข้าใกล้ภาวะ Oversold ทำให้คาดว่าราคามีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นได้นะครับตามทิศทางหลักที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแนวรับนะครับอยู่ที่บริเวณ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับแล้วก็บริเวณ ห้าร้อยสิบ นะครับสำหรับแนวต้านอยู่ที่บริเวณ ห้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ สำหรับวันนี้ตัวของกลยุทธ์นะครับก็ แนะนำนะครับสำหรับทองคำก็รอเปิดเพื่อเล่นรอบใหม่นะครับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ และบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ นะครับจะเป็นจุดที่เป็นการเข้าซื้อรอบใหม่นะครับสำหรับจุด stop นะครับให้ตั้งไว้หากราคาปรับตัวลงต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เก้าสิบแปด นะครับ